เมื่อรถเข็นเป็นขาของฉัน มากิต ตื่นนอนตอน7 โมงเช้าทุกวัน เธอลุกขึ้นมานั่งบนเตียงอย่างงัวเงีย มากิตเริ่มแต่งตัว มันช่างลำบากทุลักทุเลเหลือเกิน โดยเฉพาะตอนที่สวมกางเกง ถุงเท้า และรองเท้า กว่ามากิตจะแต่งตัวเสร็จ ก็เป็นเวลา8 โมงเช้าทุกที มากิตช่วยคุณแม่เตรียมอาหารเช้า เธอทำอะไรเองได้ตั้งหลายอย่าง แล้วก็ดีใจที่ไม่ต้องให้ใครมาช่วย วันนี้มากิตยิ่งดีใจมากขึ้นอีก เพราะจะได้ออกไปซื้อของให้คุณแม่ ซื้อนมสด1 ลิตร และแอปเปิ้ล6 ผลนะจ๊ะ หนูไปคนเดียวจะถือไหวไหมลูก คุณแม่ถาม สบายมากค่ะ หนูถือไหวอยู่แล้วล่ะ มากิตตอบอย่างร่าเริงและตื่นเต้น เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ออกไปซื้อของคนเดียว มากิตผ่านสนามเด็กเล่นอย่างเศร้าๆ เพราะว่าอยากเล่นด้วย แต่ก็เล่นไม่ได้ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจ้องมากิตอย่างอยากรู้อยากเห็น แม้ว่าแม่ของเธอพยายามจะจูงกลับบ้าน เด็กผู้หญิงคนนั้นก็ยังหันมามอง มากิตเห็นเด็กหลายคนรุมล้อเลียนเด็กผู้ชายคนหนึ่ง เจ้าหมูอ้วน เจ้าหมูอ้วน เจ้าช้างน้ำ เจ้าอ้วนตุ๊ตะ มากิตรู้สึกโมโหแทน ทำไมต้องมาว่ากันอย่างนี้ด้วยนะ ถึงจะอ้วน แต่เขาน่ะก็เป็นคนเหมือนกันนะ มากิตดีใจที่มีคนมาทักทาย ทั้งๆที่ไม่ได้รู้จักกันเลย แต่แล้ว เธอก็รู้สึกแปลกๆ ทำไมทุกคนจ้องมองฉันแบบนี้นะ โดยเฉพาะผู้ชายที่นั่งอยู่หน้าร้านกาแฟนั้น จ้องมองเธอตลอดเวลาเลย มากิตเจอเด็กหญิงที่จ้องมองเธอที่สนามเด็กเล่นอีกครั้ง คราวนี้มาถามเธอว่า นี่คืออะไรอะ เธอกำลังจะตอบว่า รถเข็นไง แต่แม่ของเด็กหญิงเรื่อยพูดว่า ตายแล้ว อาณา ลูกไปถามเขาอย่างนั้นได้ยังไงกันนะ ทำไมแม่ของอาณาต้องพูดแบบนี้ด้วยนะ มากิตบ่นกับตัวเองอย่างเศร้าๆ เฮ้ย ฉันน่ะ อยากเป็นเหมือนเด็กคนอื่นๆจังเลย มากิตข้ามถนนตรงทางข้าม แต่ว่าขอบถนนอีกฝั่งนั้นสูงเกินกว่าที่จะเคลื่อนรถขึ้นไปได้ มากิตพยายามมองหาคนช่วย แต่ว่าทุกคนเร่งรีบและไม่มีใครสนใจเธอเลย มากิตเริ่มกลัวจนร้องไห้ เพราะว่ารถบนถนนเริ่มแล่นผ่านไปมา จู่ๆเด็กคนที่ถูกล้อว่าเจ้าหมูอ้วนก็มายืนอยู่ตรงหน้า หวัดดี ฉันชื่อซีจี ให้ฉันช่วยไหม มากิตรีบบอกว่าหวัดดีฉันชื่อมากิตช่วยฉันหน่อยนะ ซีจีช่วยดันรถเข็นขึ้นไปบนทางเท้า ขอบคุณมากจ้ะซีจี มากิตยิ้มให้แล้วก็เคลื่อนรถเข็นต่อไป คนชราคู่หนึ่งจ้องมากิต แล้วชายชราก็ถามว่า เป็นยังไงบ้างล่ะหนู หญิงชราพูดเสริมขึ้นว่า โธ่น่าสงสารยังเด็กอยู่แท้ๆมากิตโกรธจนหน้าแดงและร้องต่อไปว่าหนูไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยหนูก็เป็นเหมือนกับเด็กคนอื่นๆนั่นแหละ มากิตไม่ชอบแล้วก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมใครๆถึงได้ทำแบบนี้กับเธอ เมื่อมาถึงซูเปอร์มาร์เก็ต มีบันไดที่หน้าประตูทางเข้า ทีเนี้ยฉันจะขึ้นไปได้ยังไงล่ะเนี่ย มากิตชักโมโหนิดๆแต่แล้วก็โล่งใจเมื่อเห็นทางลาด เธอจึงเคลื่อนรถเข็นขึ้นไป ขณะที่มากิตเอื้อมมือไปหยิบนมสดในตู้แช่พนักงานขายรีบหยิบส่งให้พร้อมรอยยิ้มเป็นมิตร ขอบคุณค่ะแต่หนูหยิบเองได้ มากิตพูดอย่างหงุดหงิด และขณะที่เธอเอื้อมมือไปหยิบถุงแอปเปิ้ล พนักงานขายก็รีบหยิบส่งให้พร้อมรอยยิ้มเป็นมิตร ขอบคุณค่ะแต่หนูหยิบเองได้หนูก็อยากหยิบของด้วยตัวเองเหมือนคนอื่นนั่นแหละ มากิตพูดด้วยความโมโหส่วนพนักงานขายก็ทำหน้างงๆมากิตไปแอบร้องไห้อยู่ตรงแผนกขนมหวาน อย่าร้องไห้เลยนะซีจีตามมาปลอบ ก็ใครๆอ่ะชอบทำอย่างกับว่าฉันน่ะช่างน่าสงสารแล้วก็ช่วยตัวเองไม่ได้เลยสักอย่างอ่ะ มากิตสะอื้น ก็คงเป็นเพราะว่าเธอนั่งรถเข็นละมั้งซีจีบอก แค่นั่งรถเข็นไม่เห็นจะแปลกตรงไหนก็ฉันเป็นคนพิการนี่ฉันพิการมาตั้งแต่เกิดแล้วด้วยมากิตบ่น พิการยังไงหรอซีจีถาม ฉันขยับขาไม่ได้รถเข็นก็เลยกลายเป็นขาของฉันแทน แต่ถึงจะพิการฉันก็เป็นเหมือนเด็กคนอื่นๆนะ มากิตพูด เธอกับฉันน่ะไม่เหมือนเด็กคนอื่นหรอกนะ ซีจีบอก ไม่จริงฉันกับเธอก็เหมือนกับเด็กคนอื่นนั่นแหละมากิตเถียงซีจีแต่ซีจีส่ายหน้าแล้วบอกว่า เธอนั่งรถเข็นส่วนฉันน่ะก็เป็นเจ้าหมูอ้วน เธอกับฉันเราสองคนไม่เหมือนกับเด็กคนอื่นๆจริงๆซีจีจูงมือมากิตแล้วดึงให้รถเคลื่อนไป ตอนที่เดินกลับบ้าน มากิตและซีจีเดินผ่านคนชราคู่นั้นอีก เราก็สงสารคุณยายเหมือนกันค่ะ มากิตบอก แล้วหยิบอมยิ้มแท่งหนึ่งใส่มือหญิงชรา นี่ค่ะ ดูดอมยิ้มแล้ว คุณยายน่ะจะได้มีความสุขยังไงล่ะคะ หญิงชราอ้าปากหวอด้วยความงง คุณตาอยากรู้ไหมคะ ว่าตอนนี้หนูเป็นยังไง มากิตถาม ตอนนี้หนูมีเพื่อนแล้วค่ะ และหนูก็ดีใจมากๆเลย ใช่ครับ เป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยด้วย ซีจีพูดเสริม มากิตและซีจีหัวเราะให้แก่กัน แล้วก็หมุนตัวอย่างรวดเร็ว จนตายายทั้งสองคนเวียนหัวไปหมด มากิตและซีจีกำลังจะข้ามถนน ซีจีบอกว่า ถึงเธอจะทำอะไรได้เองตั้งเยอะ แต่บางครั้งก็ต้องให้คนอื่นช่วยบ้าง เธอลองขอความช่วยเหลือดูสิ มากิตรวบรวมความกล้า และดึงขากางเกงของผู้ชายที่กำลังเดินผ่านไปอย่างรีบเร่ง ชายคนนั้นหน้าแดงแล้ว ขอโทษนะ ผมไม่ทันเห็นหนูอ่ะ ผม เขาพูดตะกุกตะกัก แล้วก็รีบช่วยยกรถเข็นให้มากิตทันที ซีจีและมากิตขยิบตาให้กัน แล้วมากิตก็หยุดตรงหน้าตำรวจที่ยืนอยู่แถวนั้น คุณตำรวจคะ ขอบถนนตรงทางข้ามน่ะ สูงเกินไป หนูเคลื่อนรถเข็นขึ้นไปเองไม่ได้เลยล่ะค่ะ เธอบอก นั่นสินะ อันตรายจริงๆ ตำรวจพยักหน้าเห็นด้วย แล้วบอกว่าผมจะรีบแจ้งไปที่หน่วยงานที่ดูแลสวนนี้ ให้รีบแก้ไขโดยด่วนเลยครับ ขอบคุณมากค่ะ มากิตบอก ซีจีรู้สึกภูมิใจในตัวเธอมาก มากิตและซีจีพบอาณากับแม่ที่หน้าร้านขายรองเท้า คราวนี้อาณาไม่กล้าถามอะไรเลยหวัดดี มากิตทักอาณา ฉันเป็นคนพิการจ้ะ แม่ของอาณาตกใจมาก พิการคืออะไรเหรอคะแม่ อาณาถาม ก็อย่างเช่น เดินไม่ได้ยังไงล่ะ มากิตบอก แต่เราไม่ต้องเดินก็ได้ เราจะขับรถเล่นอย่างนี้ไงล่ะ ซีจีพูด แล้วก็เข็นรถของมากิตวิ่งฉิวออกไปเลย ซีจีเข็นรถของมากิตวิ่งไปตามทางเท้า อาณายิ้มร่าแล้ววิ่งตามเด็กทั้งสองไปด้วย ผู้คนต่างจ้องมองมากิตและเพื่อนๆ ทั้งผู้ชายที่นั่งอยู่หน้าร้านกาแฟ คนขายหนังสือพิมพ์ และใครต่อใครอีกมากมาย แต่ว่าตอนนี้มากิตเบิกบานและสุขใจเหลือเกิน เธอไม่คิดมากและไม่สนใจอะไรอีกต่อไปแล้วล่ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆนิทานของเราเรื่องแรกในวันนี้